สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับพระ ที่เพิ่งได้มาใหม่อีกองค์นะครับ จะเป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงิน ของหลวงพ่อเตียงนะครับวัดเขารูปช้างสร้างนะครับ รุ่นนี้นะครับจะสร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับนะ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับหน้า ข้างแล้วก็หลังนะครับ แล้วก็ตรงใต้ฐานนะครับของท่านจะพิเศษก็คือจะอุดกิ่งนะครับ จะอุดกิ่งนะครับ หลวงพ่อเตียงเนี่ย ท่านเป็นเกจิยุค สองพันห้าร้อย ที่เก่งอีกรูปหนึ่งนะครับท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ และหลวงพ่อพิษก็เป็นศิษย์ และหลวงพ่อพิษก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ นะ นี่ครับผมก็เลยจะพามาชมกันนะครับ ผมก็เลยจะพามาชมกันนะครับ หลวงพ่อพิษเนี่ยท่านก็จะเก่งเรื่องตะกรุดคู่ชีวิตนะครับแล้วหลวงพ่อเตียงท่านก็สืบ ก็สืบวิชานี้ต่อมานะครับนะแล้วก็มาสร้าง พระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ หลวงพ่อพิษก็มีสร้างนะครับของหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงพ่อเตียงก็มาสร้าง มาสร้างเป็นรุ่นของท่านเองนะครับนี่นะครับ นี่ครับเรามา ชมกันนะครับวันนี้ นี่ มาเช้าหน่อยเสียงมัน เหมือนยังไม่ค่อยจะตื่น โอเคครับนะมาส่องกัน นี่ครับ ธรรมชาติของพระหล่อนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ครับ นี่ครับ เนื้อหา คาบแล้วก็ธรรมชาติของพระหล่อนะครับก็นี่ครับ เกินเกินอะไรมันก็จะไม่แบบเรียบตึงอะไรมากมายนะครับมันก็จะเป็นนี่ครับ ยับยับยู่ยู่ นี่ครับ ยับยับยู่ยู่เนี่ยครับเม็ดหูดเม็ดอะไรนะครับมันก็เป็นธรรมชาติของ พระหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูตรงเศียรท่านนะครับนี่ครับ อันนี้คือธรรมชาติของพระหล่อนะครับ ถึงจะเป็นปี สองพันห้าร้อย นะครับแต่ท่านก็สร้างโดยวิธีการหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ นี่แล้วก็ ใต้ฐานท่านจะอุดกิ่งนะครับ นี่ครับ กิ่งดังนะครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แล้วก็รอยตะไบเก็บงานก็ตามยุคแล้วครับเนาะ สองพันห้าร้อย ความคมก็ไม่ค่อยจะมีนะครับแล้วก็มีคราบไข่ปกคลุมหรือผิวกลับนะครับ คราบไข่ปกคลุมตรงรอยตะไบนะครับ นี่นะครับอีกครั้งนะครับผม หน้าครับนี่ คราบไข่ความเก่าแล้วก็ขอบนะครับเสียนนะ หลังครับ องค์นี้ธรรมชาติถือว่าดูง่ายนะครับ นี่ ถือว่าดูง่ายเลยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างสร้างนะครับปี สองพันห้าร้อย ครับ นี่นะครับ สบายเก่าเนาะ นี่ โอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชมแล้วก็กด ติดตาม ช่องให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ